สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้น้องต้อยมาท่าแขกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งรถเด้อพี่น้อง น้องต้อยก็มาเลือกรถ แต่ว่าเลือกได้แล้ว ພຸ້ນນະ ນີ້ ແຕ່ວ່າລົດນີ້ກໍມີຫຼາຍຄັນຢູ່ ແຕ່ວ່ານ້ອງต้อยมักคันสีแดงเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังเอาขึ้นให้ ເຊັກລົດ ນີ້ ເປັນລົດກະແຈໃຫຍ່ 14,100,000 เด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นกะทำการเช็ครถให้ อันนี้กะเจ้าของรถเพิ่นเด้อพี่น้อง
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ງານສາວຄຳມ່ວນເດີ ໃຜໄດ້ລົດຈັກລົດໃຫຍ່ມືໜຶ່ງມືສອງ ໃຜເງິນກອບເງິນກູ້ ໃຜໄດ້ເງິນໄປໝູນ ມາເຮົາໄດ້ເດີ.
ເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນ
ຕັ້ງຢູ່ທາງໄປຕະຫຼາດຫຼັກ 3 ຂ້າງທະນາຄານ JDB. ສົນໃຈຕິດຕໍ່ໄດ້ເດີ ດຽວໃຫ້ເພິ່ນຝາກເບີໄວ້.
ໃຈຕິດຕໍ່ໄດ້ ສົນໃຈຕິດຕໍ່ໄດ້ນະ.
ຕໍ່ໜ້າຮ້ານເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງ. ເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍມີຂອງແຖມເດ້ ເພິ່ນວ່ານະ. ຂອງແຖມເພິ່ນກໍຊິມີພັດລົມເດີພີ່ນ້ອງ ພັດລົມເຄື່ອງໜຶ່ງ ແລ້ວກະມີເສື້ອມີໝວກເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອງແຈກຂອງແຖມເພິ່ນ ຢູ່ຮ້ານເພິ່ນກໍ ເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນກໍໃຈດີເດີພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຕ້ອຍມາເບິ່ງລົດ ເພາະວ່າຊິມາດາວເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຈ່າຍເງິນສົດເດ້ ນ້ອງຕ້ອຍຊິມາດາວລົດ ວ່ານ້ອງຕ້ອຍກໍບໍ່ມີລົດຫັ້ນນະ ກໍເລີຍຊິມາດາວລົດ. ລົດເພິ່ນກໍຫຼາຍຄັນ ຫຼາຍຍີ່ຫໍ້ໃຫ້ເລືອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເພິ່ນວ່າລົດມືສອງເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ລົດມືສອງ ລົດມືສອງກະຍັງໃໝ່ຢູ່ເດ້ ລາຄາກະຊິບໍ່ລື່ນກັນປານໃດເນາະ. ນີ້ ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຕ້ອຍກໍມາຣີວິວຮ້ານເພິ່ນ. ຂີ່ລົດມາ ຈ້າງໂດຍສານມາ ຈ້າງລົດຄົນລະ 20,000 ກີບມາເດ້ພີ່ນ້ອງ. ມາແລ້ວກໍມາແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນແຫຼະ ອອກມາແຕ່ບ້ານ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍປະມານທ່ຽງແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກຳລັງເຊັກລົດໃຫ້. ອັນນີ້ກໍເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນ ເພິ່ນກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ໃຜຢາກມາຊື້ກໍມາອຸດໜູນເພິ່ນໄດ້เด้อ ร้านเพิ่นอยู่อันตลาดหลักสองเด้อ สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ น้องต้อยมาเบิ่งรถพี่น้อง รถเพิ่นกำลังเช็คอยู่ ປ່ຽນນ້ຳມັນ ใส่น้ำมันเครื่อง น้ำมันหยัง
เอ้า ทำไม
งามบ่พี่น้อง รถน้องต้อย ดาวน์เด้อพี่น้อง
มี
แถมอีก แถมน้ำมันเครื่อง แถมเสื้อ แถมพัดลมพี่น้อง
สนใจติดต่อได้เพิ่นว่า
สนใจติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง อยู่ตลาดหลักสองเด้อ ของแถมเพิ่นก็หิ้วมาแล้วเด้อ ผู้อันเช็ครถให้ก็มีแต่ผู้หล่อๆเด้อพี่น้อง ผู้บ่าวกะ พัดลมเครื่องหนึ่ง แล้วก็มีเสื้อ แล้วก็มีอีหยัง ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้พัดลมเด้อนี่ พัดลมยังไม่ไหม้เลย อันนี้ก็สิเป็นถุงเนาะพี่น้อง ถุงพาย เพิ่นแถมให้ อันนี้ก็สิเป็นเสื้อ เสื้อแขนสั้นบ่อันนี้ เพิ่นก็สิแถมเสื้อสองโตเด้อพี่น้อง แล้วกะเสื้อ เพิ่นก็แถมเสื้ออันบริษัทเพิ่นให้เด้อพี่น้อง เนี่ยเสื้อ เพิ่นแถมเสื้อสองโต แล้วกะเพิ่นก็แถมน้ำมันเครื่องให้ตุกหนึ่ง อันนี้ก็เจ้าของร้านเด้อพี่น้อง อันลูก อันสิเพิ่นก็กินข้าว กินตำบักหุ่งอยู่ห้อง น้องต้อยกิน แต่ว่าน้องต้อยบ่ได้กินนำเพิ่น สองคนเด้อพี่น้อง เช็คซ่อยกันเพื่อมันสิแล้ว เมื่อกี้นี้อยู่ต่ำเลยพี่น้อง บัดนี้เอาขึ้นสูงแล้วเด้ น้องต้อยก็สิได้มีรถไปเลาะแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ รถนี่ก็น้องต้อยก็ดาวน์เพิ่นมาถอกแต่ละเดือนหั้นแหละพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ติดลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เสียงมันน่ะ พี่น้อง เพิ่นก็ติดลองเบิ่งให้ ลองเบิ่งเสียงมัน ลองเบิ่งเครื่องจักรมัน
ເພິ່ນຊື້ລົดໃໝ່ມື້ນີ້.
ໜຶ່ງ
ຂອงแถมก็มีพัดลม ເອ ຊື່ຮ້ານเพิ่นอะ ຮ້ານสตาร์ คำม่วน
ใช่แล้ว ตัวนั้นแถม
7 ນາທີ ຍັງອີກ 3 ນາທີ ຊຳລະ ກະແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈູງອອກໄປທາງໜ້າພຸ້ນລະ. ກະຈ່າຍແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກະ น้องต้อยกะรถดาวน์เลยพี่น้อง ซื้อเพิ่นกะบ่มีเงินสด ก็ต้องได้ดาวน์ ถอกละเดือนละ 3,000 เด้อพี่น้อง รถเพิ่นก็หลายยี่ห้อหลายให้เลือก แต่น้องต้อยหั้นมักสีแดง นั่นก็สิเป็นหมวกเด้อพี่น้อง หมวกกันน็อก ก็สิเป็นหมวกกันน็อก อันนี้ก็บริเวณฮ้านเพิ่น ฮ้านเพิ่นก็ฮ้านใหญ่เด้อพี่น้อง ใกล้แคมทาง ต่อหน้า กายตลาดหลัก 2 มาหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ดอกเบี้ยพร้อมแล้วนี่
หมวกก็สีขาวเลยพี่น้อง ทางบ่อนพุ้นก็บ่อนชำระเงินเด้อ อันนี้ก็หมวกเด้อพี่น้อง หมวกเพิ่น หมวกรถนี่แหละ <laughs> นี่ หมวกก็งามเด้อพี่น้อง รถก็งาม คลิปนี้กะน้องต้อยกะสิได้ลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยคำม่วนหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้อยเด้อ คลิปนี้น้องต้อยกะ สิลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องพ้อกันในคลิป หน้าต่อไปเด้อ คลิปนี้น้องต้อยก็กราบ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ